ที่มูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ สามารถเก็บรักษาไว้ได้ เช่นกระเป๋าที่ทำด้วย ย่านลิเภาเส้นย่านลิเภา ซึ่ง เติบโตตามธรรมชาติขึ้นในป่า พวกเราก็ไปเก็บกันแล้วก็สอนชาวบ้านให้เก็บ แล้วก็มาสานเป็นกระเป๋า สาเหตุที่ ที่รู้จักกระเป๋าลิเภาเนี่ยคือว่า ได้ไปพบของของสมเด็จพระพันวษา ทรงมีกระเป๋าลิเภาซึ่ง ชาวนครศรีธรรมราช ทำถวายมา ก็คล้ายๆเช่นนี้ นี่เป็นผลงานของ มูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ ซึ่งมุ่งหวัง ที่จะช่วยให้ประชาชน ส่วนมากของประเทศ ในท้องถิ่นทุรกันดารได้มีโอกาสมีชีวิตที่ดีขึ้น มีโอกาสให้เขาได้เล่าเรียน ส่งลูกหลานเล่าเรียน แล้วก็มีความสำเร็จในชีวิต
ย่านลิเภาเป็นพืชพันธุ์ไม้เถาที่มีอยู่อย่างสมบูรณ์ในป่าทางภาคใต้ มีความเหนียว ทนทาน ในอดีตนับร้อยร้อยปีมาแล้ว ชาวใต้นิยมนำมาจักสานเป็นภาชนะเครื่องใช้ต่างๆ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถไม่ต้องพระราชประสงค์ให้ศิลปะนี้ถูกลืมไป จึงโปรดให้อนุรักษ์งานจักสานย่านลิเภาไว้ ได้ทอดพระเนตรว่าต้นย่านลิเภาขึ้นอยู่ทั่วไปในป่าจังหวัดนราธิวาส จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตั้งกลุ่มจักสานย่านลิเภาขึ้น ผลงานจักสานย่านลิเภาของสมาชิกศิลปาชีพได้พัฒนาก้าวหน้ามากว่า สามสิบ ปี ด้วยรูปแบบผลิตภัณฑ์ที่หลากหลาย และเมื่อนำทองคำและอัญมณีมาประดับตกแต่ง ยิ่งทำให้งานจักสานย่านลิเภาเพิ่มความงดงามและทรงคุณค่ามากขึ้น วันนี้ ย่านลิเภากลับกลายเป็นพืชเศรษฐกิจที่สร้างรายได้แก่พสกนิกรชาวใต้ พร้อมๆไปกับงานจักสานย่านลิเภาที่กลายเป็นมรดกศิลป์อันล้ำค่าสืบไป